สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีชาวราศีกุมค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมนะคะ ก็ในเรื่องของการทำนายพี่หญิงทำนายผ่านหน้าไพ่ที่กำลังจะเปิดได้นี้เท่านั้น ใครที่ฟังแล้วพลังงานตรงกับคุณก็ลองเอาคำแนะนำดีๆไปปรับใช้ปรับคิดดู ใครที่ฟังแล้วไม่ตรงนั่นแสดงว่าเดือนนี้ไม่ใช่เรื่องราวของคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ พี่หญิงมีช่อง Facebook Fanpage แล้วนะคะ นั่นก็คือช่อง Yungying Tarot เหมือนกับช่อง YouTube เลย ลองเข้าไปกดติดตามกันได้นะคะ ก็จะมีคลิปสั้นๆ ที่ตอนนี้กำลังฮิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pick a Card แล้วก็เป็นเรื่องทั่วไปด้วยเนาะ เป็นคลิปสั้นๆ ทำอาหาร เป็นการใช้ชีวิตนั่นแหละ รวมถึงการดูไพ่ด้วยนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ ถ้าใครอยากติดตามก็เข้าไป ใครอยากวิ่งติดตามกลับก็ไปคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวจะไปเยี่ยมบ้านทุกคนให้นะคะ ในคอมเมนต์นะคะ มา เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เพจเก่าโดนขโมยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไปเห็นเขาใช้ด้วย เป็นอยู่ประเทศเวียดนามเอาเพจพี่หญิงไปใช้ ยิปซีกับยุงยิงของพี่ เศร้ามากเอากลับมาไม่ได้ อ่ะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ ชาวราศีกุม ไพ่ใบแรก ไพ่จัสติก นั่งอยู่บนบัลลังก์เลย ฉันจะทวงความยุติธรรมให้ฉันละ <laughs> ชาวราศีกุมกำลังคิดอย่างนี้ใช่ไหม เอ้ไพ่ The Fool ค่ะ ฉันจะออกค้นหาตัวตนของฉันให้เจอ ฉันอยากทำอะไร ฉันจะทำแล้วทีเนี้ย เอ่อ ฉันจะทำในสิ่งที่ฉันคิดว่ามันถูกต้องกับชีวิต อ่า เดินทางท่องเที่ยว หรืออะไรใดๆก็ตาม การเริ่มต้นในการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ King of Wands Four of Cups ค่ะ เธอไม่สนใจฉัน ฉันก็จะไม่สนใจเธอ คิดอย่างนั้นหรือเปล่า คนมีคู่ Ten of Wands นะคะ เรื่องของการทำงานนี่ค่อนข้างที่จะหนักทีเดียว King of Swords ไพ่ Wheel of Fortune เกิดขึ้นค่ะ ในตำแหน่งความ ไม่ใช่ตำแหน่งปัญหา ตำแหน่งปัญหานะคะ สามไม้ค่ะ ทำไมพี่หญิงเอาไพ่ไว้ทางนี้เยอะจังเลย Seven of Pentacles ค่ะ Knight of Pentacles อ่ะ เริ่มต้นที่คนมีคู่สำหรับชาวราศีกุมนะคะ เอ่อ อดีตที่ผ่านมารู้สึกเบื่อ เบื่อมากๆเลย เบื่อที่ต้องแบกภาระ เบื่อที่ต้องทำงานเยอะ เบื่อที่ต้องเป็นเสาหลักของครอบครัว เบื่อที่ต้องรู้สึกว่าฉันแบกฉันอะไรอยู่คนเดียว ฉันหนักอยู่คนเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ แบกความสัมพันธ์ หรือใดๆก็ตามแต่ในเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์และครอบครัว คนที่มีคู่นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันเบื่อ หรือคู่ของคุณหรือตัวคุณอาจจะเน้นเป็นเรื่องของการทำงาน สร้างหลักปักฐานมากกว่าในเรื่องของการที่จะมาใส่ใจตัวคุณน่ะ บางคนมีคู่แล้วมีความรู้สึกว่า เหมือนคู่ไม่ค่อยสนใจเรา หรือเราไม่ค่อยสนใจคู่ คิดสลับเอานะคะ ก็ ทำ ใช้ชีวิตเหมือน The Fool ไม่ได้มีการวางแผน ไม่ได้มีการแคร์ ไม่ได้มี คือเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ อยากไปไหนก็ไป อยากเที่ยวก็เที่ยว อยากไปคนเดียวก็ไป บางทีไม่บอกไม่กล่าว สิ่งสิ่งนี้แหละมันทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจในความสัมพันธ์ อันนี้คือเรื่องของอดีต ที่ผ่านมา ไม่พอใจที่ความสัมพันธ์เป็นอย่างนี้ หรือรวมถึง รู้สึกน้อยอกน้อยใจ รู้สึก เบื่อ ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ อ่า ในเดือนกันยายน คุณจะกลับมาคุยกันค่ะ คุณจะหาความยุติธรรมให้ตัวคุณเองแล้ว ไพ่ Justice เกิดขึ้น ไม่ได้แล้ว ความสัมพันธ์แบบนี้มันไปแบบนี้ไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเดือนกันยายนมาคุยกันสิ จะเอายังไง มาคุยกันซิว่าจะเป็น แบบไหน จะสร้างเงื่อนไขการไปต่อกันจะยอมรับกันได้ไหมในสิ่งตัวตนที่เป็น การปรับการจูนการหา balance ต้องเกิดขึ้นในเดือนนี้ค่ะ ต้องมีการตกลงคุยกันอย่างยุติธรรม ฉันดูแลเธอ เธอต้องดูแลฉัน เราจะต้องเดินไปข้างหน้าพร้อมกัน ไม่ใช่เธอเป็นช้างเท้าหน้า ฉันเป็นช้างเท้าหลัง ไม่เอาแบบนี้นะคะ คุยกัน แล้วก็เริ่มต้นใหม่ไปด้วยกัน เป็น The Fool ค่อยๆเริ่มต้นใหม่เรียนรู้ไปด้วยกันอีกครั้งนะคะ คุณ คุณแฟนคู่ของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือชาวธาตุลมเหมือนคุณก็ได้ กุมตุลหรือมิถุน นะคะ แต่ พี่รู้สึกว่าคิงกับคิงอ่ะเจอกัน มันไม่ได้ต่ำ ต่ำไปกว่ากันหรือระดับ จะจะเปรียบเทียบยังไง จะอธิบายยังไง คือมันระดับเท่าๆกันนะคะ ระดับของคุณเท่าๆกัน คุณต้องการความเท่าเทียม เอาง่ายๆ คือคุณต้องการความเท่าเทียม นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ ทำงานมีระดับเป็นหัวหน้า คุณก็เป็นหัวหน้า เนี่ยมันเหมือนกับการระดับเท่าๆกัน ประมาณนั้น ฐานะเขาก็เท่า เท่าเทียมกับคุณ คุณก็เท่าเทียมกับเขา มันเหมือนกับเป็นคู่ที่ค่อนข้างที่จะสมน้ำสมเนื้อค่ะนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ในความรู้สึกของคุณลึกๆ คุณกำลังคิดอยู่เหมือนกัน เจ็ดเหรียญเนี่ย เป็นการคิดพิจารณาอยู่ว่า จะทำยังไงดีในความสัมพันธ์นี้ บางคนอยู่ด้วยกันยังไม่ได้แต่งงาน นะคะ แต่จดทะเบียนแล้วมีไหมนะคะ เนี่ยมันเป็นเรื่องของการคิดวางแผนในเรื่องของการสร้างรายได้หรือการวางแผนในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตคู่อะค่ะ นะคะ คนที่ยังไม่แต่งงาน ก็มีโอกาสคิดในเรื่องของการทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้องตามกฎหมาย จัดพิธีแต่งงาน อยากจะเก็บหอมรอมริบ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเนี่ยเอาเงินที่ที่ที่มีอยู่เนี่ยไปทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง นะคะ เกิดขึ้น แบบนั้น บางคนทุบกระปุกเดินทางท่องเที่ยวค่ะ เออ พากันไปเดินทางท่องเที่ยวระยะสั้น นะคะ ต่างประเทศใกล้ๆ ญี่ปุ่นเกาหลี สิงคโปร์ อะไรอย่างนี้ จีน เดินทางท่องเที่ยวระยะสั้น ให้รางวัลกับชีวิตของตัวเอง ใครมีแฟนทางไกล นะคะ ใครมีแฟนที่ต้องใช้โลกออนไลน์ Wheel of Fortune เป็นช่วงเวลาของคุณที่จะต้องเรียนรู้อย่างเข้มแข็ง นะคะ ความสัมพันธ์ระยะไกลเป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องอาศัยความเชื่อใจ อาศัยความไว้ใจและก็ความซื่อสัตย์ต่อกัน เพราะฉะนั้นในเดือนนี้สามไม้คุณกำลังรอคอยการเดินทางของใครสักคน หรือตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่กำลังรอคอยการเดินทาง รอคอยวีซ่ารอคอยใดๆก็ตาม มีโอกาสเดินทางค่ะ ในอนาคตนะคะ มีโอกาสที่จะเดินทาง ช่วงนี้เป็นช่วงของการคิดวางแผน วางแผนอยู่ว่า จะทำยังไงให้ให้ชีวิตของคุณอะ มันมันเติบโตขึ้นนะคะ ทำงานเก็บเงินแล้ว ถึงเวลาที่จะต้อง ขยับขยายอะไรอย่างเงี้ย ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เป็นเรื่องของการคิด สร้างหลักปักฐานให้ชีวิตคู่นั่นแหละนะคะ อ่ะ มันอาจจะไม่มีเรื่องของการหวือหวาเท่าไหร่นักในความสัมพันธ์ของคุณ พี่มองว่าบางคู่แทบจะไม่มีเวลาให้กันเลย แต่ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะ อยู่ตรงนี้ด้วยกันอยู่ ไม่มี เวลาทำแต่งาน ไม่มีหวือหวา ไม่มีการหวือหวา คุยผ่านออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย เป็นลักษณะของ มองยังไม่เห็นความโรแมนติกเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังไปด้วยกันได้นะ มีมีปัญหาใดๆก็ตามแต่ในเดือนนี้ คุณจะมีเกณฑ์ของการพูดคุยกันตกลงกัน แล้วก็หาเงื่อนไขซึ่งกันและกัน บางคน จูงมือกันไปจดทะเบียนนะ ใครแต่งงานนานแล้วยังไม่เคยจดทะเบียนอะ บางทีอาจจะไปจดทะเบียนก็ได้ในเดือนนี้นะคะ เนี่ย ไปจดทะเบียนจูงมือกันไปค่ะ เกิดขึ้นเป็นการเริ่มต้นกันใหม่ค่ะ เริ่มต้นเป็น The Fool ใหม่ ในฐานะใหม่ อืม ถูกต้องตามกฎหมายแล้วทีนี้ฉันมีสามีฉันมีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย แบบนี้ก็มีโอกาสนะ หลายๆคู่เก็บเงินซื้อบ้าน มีโอกาสได้อสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ ทีนี้ Wheel of Fortune เป็นเรื่องของปัญหาของคุณ แน่นอนว่า Wheel of Fortune ถ้าไม่ใช่เรื่องของการเรียนรู้ มันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ จะเห็นว่ามันเป็นวงกลม ทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมเปลี่ยนแปลงไปได้เสมอ นะคะ ความสัมพันธ์ความรักก็เช่นเดียวกัน เออ สิ่งที่เปลี่ยนแปลง บางทีพี่หญิงจะขอเป็นสี่คัพเนี่ย บางคนอยู่กับความ ความคาดหวังอะ ในชีวิตคู่อะ อยากให้เขาเป็นอย่างที่เราคิดอะ เออ มันบางทีมันอาจจะไม่ได้อย่างที่เราคิด แล้วมันทำให้เกิดคุณรู้สึกว่าคุณน้อยใจ คุณงอนอะไรเงี้ย อันนี้เป็นสิ่งที่ ที่คุณเองต้องเป็นคนปรับในเรื่องของอารมณ์ ในเดือนนี้อาจจะมีคนที่รู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะนั้นปัญหาของคุณก็คือการยอมรับและการเรียนรู้ซึ่งกันและกันไป เขา โชคชะตามันนำพามาให้คุณแล้วอะค่ะ นะคะ โชคชะตาเขานำพามาให้คุณแล้วก็ ต้องเรียนรู้กันต่อไปเนาะ อ่ะ ขอดูไพ่แองเจิลหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรก Stay optimistic about your love life คิดบวกค่ะ พยายามคิดบวกนะคะ positive thinking เนี่ยเนี่ยเนี่ย บางครั้งความน้อยอกน้อยใจก็สร้างความคิดลบให้เราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความศรัทธาเชื่อมั่นในตัวตนของคุณและในตัวตนของคู่จะนำพาซึ่งความรักที่ดีมานะคะ ให้กับชีวิตคู่ของเรา engagement พี่หญิงพูดไปแล้วเบื้องต้นใช่ไหมว่าหลายๆคนอาจจะเป็นการเก็บหอมรอมริบคิดถึงในเรื่องของการแต่งงาน การเพิ่มระดับความสัมพันธ์ การมั่นหมาย การจดทะเบียนสมรส เป็นได้หมดเลย การเลื่อนระดับขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะ engagement มานะคะ เช่นเดียวกัน commitment นี้มันจะเพิ่มเลเวลขึ้นที่สูงขึ้น ไม่ว่าจะเพิ่มแบบไหนก็ตามนะ มันจะมีการคุยกันนะคะ คุยกันหาความยุติธรรมในในชีวิตคู่อะค่ะนะ ทีนี้ในเรื่องของคนโสดนะคะ คนโสดนี่ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน คุณยังไม่ตัดสินใจที่จะมีแฟนหรอก ต่อให้ใครจะเข้ามาก็ตาม คุณยังไม่สนใจในเรื่องของความรัก เอาง่ายๆ เพราะว่าคุณอะไร มัวแต่ทำงาน ทำงานและทำงาน ทำงานแทบจะไม่มีเวลาอยู่แล้วค่ะ ทำงานเป็นมีภาระ ภาระตัวเอง ภาระครอบครัว เป็นเสาหลักครอบครัวก็ได้ ยังคงทำงานอยู่ ทำงานแทบจะมองไม่เห็น หนทาง ไม่ใช่หนทางนะ คือบางคนทำงานจนเลยเวลาเลิกงาน ทำโอทีอย่างเงี้ย หยุดวันอาทิตย์ ก็อยู่บ้าน ทำนู่นทำนี่ทำนั่น เวลาก็หมดไป เอาง่ายๆคือยังไม่สนใจที่จะมีใครนะคะ หรือใครเข้ามาก็ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ยังไม่เจอคนที่ใช่สักที หลายๆคนอาจจะพอไม่มีเวลาปุ๊บเข้าไปเจอคนในโลกออนไลน์ เข้าไปเจออะไรอย่างเงี้ย มันทำให้แบบเจอแล้วก็เจอแต่คนที่เป็น The Fool รักสนุกไม่ผูกพัน เจอแต่คนที่ ยังไม่ค่อยน่าไว้วางใจที่จะลองลงไปเสี่ยงในความสัมพันธ์ หรือในทางกลับกัน บางท่านอาจจะช่วงนี้ ช่วงก่อนหน้านี้ยังไม่เจอใครที่ถูกใจ ณ ปัจจุบันเดือนกันยา คุณมีโอกาสเจอคนที่คุณคิดจะลองเสี่ยงแล้วนะ นะ นะคะ เนี่ย หมายเลขศูนย์ คือพร้อมที่จะเริ่มต้นแล้ว รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองอะไรประมาณนั้นนะ ร้องเพลง Big Ass ไปอีกนะคะ ก็พร้อมที่จะเสี่ยง พร้อมที่จะเริ่มต้น ยังไม่แคร์แล้วว่าอนาคตจะเกิดอะไรใดๆเกิดขึ้น ขอให้ฉันทำในสิ่งที่รู้สึกว่ามันเป็นแสงอาทิตย์อะ สอด สาดแสงเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณพร้อมที่จะเสี่ยงไปกับมันก็มี ซึ่งคนคนนั้นพี่มองว่าเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์หรือธนู อาจจะเป็นคนในที่ทำงานเดียวกันกับคุณก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เอ่อ เป็นหัวหน้างานคุณยังได้เลยนะ หรือเป็นชาวธาตุดิน มังกรพฤษภหรือชาวราศีกัน มันเป็นเรื่องของการเริ่มต้น หรือคุณอาจจะไปเริ่มต้นพึงพอใจกับใครสักคนหนึ่ง ณ ตอนนี้ถ้าใครที่แบบเคยไปชอบใครนะมาก่อนนานๆ แล้วเขาไม่สนใจคุณ คุณจะหาความยุติธรรมให้ตัวคุณเองอะค่ะ พอละจบแล้ว ไม่เอาละ คือ สนใจมานานแล้ว จีบมานานแล้ว ไม่สนใจฉันกลับ ถึงเวลาที่ฉันจะต้องทำอะไรเพื่อตัวเองแล้ว จบ จบสิ้น แล้วเริ่มต้นใหม่ พร้อมที่จะรับใครใหม่ๆเข้ามานะคะ ในความรู้สึกของคุณตอนนี้คุณพย- คุณกำลังทบทวนบางสิ่งบางอย่างอยู่ ถ้าใครที่เคยคุยกับใครอยู่ช่วงหนึ่ง คุณกำลังทบทวนความสัมพันธ์อยู่ ไม่ว่าจะเป็นสถานะที่ไม่ชัดเจนก็ตามนะคะ คุยกับใครแล้วรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อย รู้สึกว่าตัวเองหนัก ในเดือนนี้คุณจะมีโอกาสตัดสินใจ ทำเพื่อตัวเอง ทำเพื่อ ก็เราสนใจเขามานาน เขาไม่ให้ความชัดเจน คุณก็ว่ามันไม่ยุติธรรมกับตัวคุณน่ะ คุณก็จะตัด ตัดใจ แล้วก็เดินหน้าต่อไป แต่ไม่หยุดนะคะ คุณยังเป็นตัวของตัวเอง มองโลกในแง่ดีมาก คือเป็นคนที่ไม่กลัวอะไร พร้อมที่จะเสี่ยงกับความรักเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาในการเรียนรู้ไปนะคะ อ่ะ มีโอกาสเจอกับใครในอนาคต อืม มีโอกาสเจอชาวธาตุลม กุมตุลและมิถุนนะคะ ในตอนนี้คนในความรู้สึกคุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟ แต่ในอนาคตคุณอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่ไม่ใช่คนในความรู้สึกนะ ไม่ ไม่งงนะ จะเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นชาวธาตุลมกุมตุลหรือมิถุนก็ได้ อนาคตของพี่หญิงคือนับจากนี้ไปที่คุณเห็นคลิปประมาณไม่เกินสามเดือนนะคะ นั่นแหละคุณมีโอกาสจะเจอ เขาอาจจะเป็นคนทางไกล คุณอาจจะไปเจอคนคนนี้จากโลกออนไลน์ ถามพี่หญิงว่าแล้วเรียนรู้ได้ไหม ไพ่ไม่บอกถึงขนาดนั้น เพราะเราดูไพ่ระยะ ไพ่ระยะสั้น ไพ่ Wheel of Fortune เกิดขึ้นในตำแหน่งปัญหาและคำแนะนำ เพราะฉะนั้นปัญหาของคุณก็คือ บางทีคุณเข้าไปในโลกออนไลน์ โลกออนไลน์ กับเวลาเราไปคุยเรียนรู้กันจริงๆ มันไม่เหมือนกัน นั่นสิ่งที่สำคัญคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ด้วยตัวเอง และก็อย่ารีบร้อน นะคะ Wheel of Fortune เขาเป็นวงกลม เขาค่อยๆวิ่งไปค่ะ ค่อยๆกว่าจะเคลื่อนมา เพราะฉะนั้นไพ่พยายามบอกว่าให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถ้าใช่โชคชะตานำพามาให้คนคนนี้ใช่ คุณก็จะรู้สึกว่าใช่นะคะ เสี่ยงได้แต่ว่า ไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งรีบร้อนแค่นั้นเอง วางแผนดีๆ เนาะ บางคนเจอคนหนึ่งคนสองคน คุยสองคนอะไรเงี้ย คุยกันไปก่อน นะ แล้วสักวันหนึ่งคุณจะรู้เองว่าคนนั้นน่ะ คนที่ใช่ของคุณน่ะเป็นใคร Pay attention to the red flag ถ้าเจอสัญญาณอันตราย คุยไปคุยมาแล้วเจอสัญญาณอันตรายเกิดขึ้นไม่ว่าสัญญาณใดๆก็ตาม นางฟ้าของคุณกำลังบอกว่า สัญญาณเตือนมาแล้วนะ ใบแดงมาแล้วนะ ถ้าไม่ใช่จงหยุดนะ เพราะไม่เช่นนั้นคุณจะไปเจอใครที่แบบ เดอะฟูลก็เป็นได้นะ รักสนุกไม่ผูกพัน นะคะ ไปคาดหวังกับเขาไม่ได้กับคนคนนี้ แต่ถ้าคุณพร้อมจะเสี่ยง คุณก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ โดย ยึด justice ตัวคุณเองสำคัญที่สุด ความยุติธรรมของตัวคุณเองสำคัญที่สุดนะคะ ความซื่อสัตย์อะไรใดๆก็ตามนะคะ ใบที่สอง it is safe for you to love แล้ว ความรู้สึกจะบอกเองว่า ความรักครั้งไหน ความสัมพันธ์ครั้งไหนที่เข้ามา มันจะปลอดภัยที่คุณจะรัก เมื่อถึงเวลานั้นไพ่บอกให้คุณเปิดใจ นะคะ คุณจะรู้ได้อย่างไร ไพ่แองฟ้าบอกว่าเขาจะเป็นคนที่ให้ และจะเป็นคนที่รับ ทั้งให้และทั้งรับ คุณจะเจอคนลักษณะอย่างนี้ต่างคนต่างให้และต่างรับ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณอยากจะได้อยู่แล้ว justice ความเท่าเทียม แน่นอนเราอยากได้คนแบบไหน เราก็ต้องหาคนแบบนั้น ถ้าคุณไม่อยากที่จะเป็นชาวช้างเท้าหลังไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบที่จะแบบว่าคนหนึ่งคุมกุมอำนาจในความสัมพันธ์ คุณก็จะต้องเนี่ยแหละสร้างความ เขาเรียกอะไรอะหาคนที่มันใช่ แล้วสักวันหนึ่งคุณจะเจอ แล้วคนคนนั้นจะเป็น it is safe for you to love ค่ะ คุณปลอดภัยที่จะรักมัน นะคะ อาจจะเป็นในอนาคตในวันข้างหน้าก็ได้ โอเคนะคะ ก็จบลงแล้วสำหรับชาวราศี กุมภ์นะคะ เจอกันใหม่ในเดือนหน้า คิดดีพูดดี ทำดี แล้วก็โชคดีมีความสุขกันทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ